ปลาหวาน กินส้มแกงว่ะ น้ำลายไหล เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นนอนช่วงบ่าย ไม่กินไม่เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยว สดๆจากต้นค่ะ ปลาหวาน ก็จะให้ดู นี่น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน ไม่กินไม่เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยว คลิปนี้ก็ตอนนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย โชคอนันต์ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาเด้อมาเด้อ จวดจวด จวดจวดยามบ่าย เพิ่งจะได้ส่งงาน แต่ก็กินกับน้ำปลาหวานก็กำลังดีค่ะ เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นนอนช่วงบ่าย แต่ ปลาหวานนี่ก็ ร้านน้องสาว ปลาหวาน มาก วันนี้เหนื่อย ไม่มีเวลา ไม่กินไม่เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาเด้อมาเด้อ จวดจวด จวดจวดยามบ่าย ใส่หัวหอมเยอะๆ นอนตื่นไหม ก็ลืมจะลืม ไม่กินไม่เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยว คลิปนี้ก็ตอนนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย แต่ ปลาหวานนี่ก็ ร้านน้องสาว ปลาหวาน เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นนอนช่วงบ่าย มาเด้อค่ะมาเด้อ เยอะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะกินสมกม่วงนะคะเด้อ สมกม่วง ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ตอนนี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาเด้อมาเด้อ จวดจวด จวดจวดยามบ่าย โชคอนันต์ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ ปลาหวาน ใส่หัวหอมเยอะๆ นอนตื่นไหม ก็ลืมจะลืม ปลาหวาน คลิปนี้ก็ตอนนี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย กรอบๆ ไม่ใช่ไม่เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยว ใส่หัวหอมเยอะๆ นอนตื่นไหม ก็ลืมจะลืม เพื่อนๆ สวัสดีค่ะกินสมกม่วงนะคะเด้อ สมกม่วง แซ่บ บ้าบานนี่ก็ ร้านน้องสาว กรอบๆ โชคอนันต์ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ มาค่ะทุกคน อยากน้ำบออยากน้ำบอ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะกินสมกม่วงนะคะเด้อ สมกม่วง กรอบๆ โชคอนันต์ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาเด้อมาเด้อ จวดจวด จวดจวดยามบ่าย แต่ก็กินกับน้ำปลาหวานก็กำลังดีค่ะ แต่ก็กินกับน้ำปลาหวานก็กำลังดีค่ะ มาเด้อกลับมาเด้อ เยอะมาก ก็จะให้ดู นี่น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน กินสมแกงอ่ะ น้ำลายไหล ก็จะให้ดู นี่น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน เพิ่งจะได้ส่งงาน มาก วันนี้เหนื่อย ไม่มีเวลา กินสมแกงอ่ะ น้ำลายไหล ก็จะให้ดู นี่น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน ก็จะให้ดู นี่น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน โชคอนันต์ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ น้ำปลาหวาน เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นนอนช่วงบ่าย แซ่บ บ้าบานนี่ก็ ร้านน้องสาว เพิ่งจะได้ส่งงาน มาเด้อกลับมาเด้อ เยอะมากกรอบๆ